เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมนะน้องเอ๋ยฮะไปเที่ยวคาเฟ่กันหน่อย
เออ
คาเฟ่ที่แห่งนี้นะฮะกาแฟก็รสชาติดีโอ้อาหารไม่ต้องพูดถึงฮะแถมที่สำคัญนะพระเอกของคาเฟ่ฮะเป็นน้องควายฮะ
ค่ะ อร่อยใช่ไหม? ฮะ
เป็นควายแสนรู้คล้ายๆกับไอ้น้องจ่อยอีจ่อยเมื่อกี้เหมือนกันนะ
จริงเหรอ ต้อนรับเหรอ?
แต่ตัวนี้ฮะไปดูซิมันแสนรู้กว่าไหมแล้วมันตัวใหญ่ขนาดไหนอ่ะไปเลยครับ นี่ภาพมุมสูงเป็นไงฮะเราใช้โดรนบินสำรวจเลยนะฮะนี่ไปที่ชื่อควายนาคาเฟ่
โอ้โฮสวยอะ มุมสูงก็สวยแล้วค่ะ เออ ค่ะ
หนึ่งบางปูแอดอุทัยธานีนะครับเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ฮะบนพื้นที่อำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานีครับเป็นร้านอาหารเครื่องดื่มชิลชิลชื่อดังฮะบนพื้นที่ฮะนิดเดียวฮะน้องเอ๋ยฮะ
ยังไงคะ?
เจ็ดสิบไร่ครับผม
โอ้โฮ เบาๆ
เบาๆฮะแล้วก็เนรมิตให้เป็นพื้นที่แหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์เป็นไงฮะ
<chuckles> อุ๊ย ตัวใหญ่มาก <chuckles>
เจอควายเผือกตัวนี้ฮะนี่
สูงเท่าคนเลยอะ
ไม่ใช่ตัวเดียวนะนี่อีกตัวห้นึ่งนี่สองตัวมีอีกหลายตัวนะครับแล้วก็คาเฟ่แห่งนี้ยังสร้างเป็นฟาร์มควายขนาดใหญ่ครับนับดูนะฮะเมื่อกี้เราเห็นนิดเดียวนะ
โอ ค่ะ เออ
นับทั้งหมดทั้งมวลนะประมาณสองร้อยตัว
โอ้โฮ
สองร้อยตัวนะครับแล้วก็บางตัวเนี่ยเขาบอกว่าเจ็ดหลักจ้ะ
นี่แน่เลยเนี่ย
เป็นล้านเลยนี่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 โอ้โหตายแล้วเฉพาะขาหน้านี่นะเท่าไหร่ละสามแสน
คู่นี้แน่นอนเลย โอ้โฮ ดูดิ ลักษณะดีอะ
นี่ฮะแล้วก็ยังเคยผ่านเวทีการประกวดนะฮะระดับจังหวัดนะฮะแล้วก็ระดับประเทศมาแล้วหลายครั้งเป็นควายแสนรู้อีกด้วยแสนรู้ขนาดไหนให้นักท่องเที่ยวนะฮะที่ไปคาเฟ่แห่งนี้ถ่ายรูปได้
อ๋อ
น้องๆหนูๆนี่ขึ้นไปขี่บนหลังควายอ่ะ
นิ่งด้วยนะเออ
ชูสองนิ้วลักยิ้มนี่อมยิ้มแบบนี้นะฮะคุณลูกค้าก็ไปยืนถ่ายรูปได้ด้วยนะครับแล้วก็บริเวณโซนด้านนอกฮะก็เป็นพื้นที่สำหรับลูกค้านั่งทานอาหารและเครื่องดื่มฮะนั่งทานริมบึงขนาดใหญ่แบบนี้ฮะก็ชมวิวทิวทัศน์รับลมเย็นสบายนี่สถานีบัฟฟาโลแบบนี้ท่ามกลางธรรมชาตินะครับ
ค่ะ ค่ะ
จุดเด่นของร้านนะฮะมีตั้งแต่เบเกอรี่
อา
เค้กโอ้โหแล้วก็กาแฟสดฮะคัดเมล็ดกาแฟชั้นดีฮะนี่นี่นี่ต้อ่งได้
นี
perfect shot ด้วยนะอ่าได้ทุกแก้วต้องรสชาติดีนะครับนอกจากกาแฟแล้วยังมีเมนูชาไทยชีสที่เข้ากันแบบลงตัว
อา ค่ะ โอ้โฮ
เอาชาไทยกับชีสนี่นะฮะ
แหม
อืมมันจะนัวหรือเปล่า
มันหอมหวานมันแน่นอนเลยอะ
น่าจะประมาณแบบนั้นที่ก็ไม่เคยชิมเหมือนกันนะแล้วก็ผ่านจากฝีมือของบาริสต้าฮะ
ค่ะ
ที่มีประสบการณ์โดยตรงแล้วก็เชี่ยวชาญในการทำเครื่องดื่มฮะอ่ะกาแฟไปแล้วชาไปแล้วฮะ
นี่
เมนูอาหารนะน้องเอ๋ยฮะสเต็กต้องมาพิซซ่าต้องมีฮะเป็นไง้ฮะนี่สเต็กฮะอันนี้เป็นขาหลังควายตัวเมื่อกี้ป่ะฮะ
อันนี อุ๊ย <chuckles> ไม่ใช่อะอย่าทำน้อง <chuckles>
ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะฮะนี่เป็นสเต็กฮะแล้วก็มีพิซซ่าด้วยครับแล้วลูกค้าก็นิยมฮะสั่งทานแทบทุกคนนะเวลามาที่ร้านนะเห็นจานใหญ่ๆแบบนี้นะฮะราคาเริ่มต้นนะจานละหกสิบเก้าบาทนะฮะ
ค่ะ อุ๊ย ไม่แพงเลยอะ
แพงไหมไม่แพงนะหกสิบเก้าบาทก็อิ่มได้นะถ่ายรูปกับน้องควายด้วยนะแถมไม่พอทางร้านนะมีบริการจัดส่งฮะ
เออ
เกือบทุกอำเภอนะ
อา
ในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานีนะไม่ใช่น้องเอ๋ยอยู่พัฒนาการสั่งอุทัยธานีไม่ได้นะไม่ได้นะ
โอ้โฮ เอาแค่จังหวัดนั้นก่อน <chuckles>
เอาเฉพาะในจังหวัดก่อนนะฮะก็ว่าคือตอนนี้คือบางคนเนี่ยก็ไม่กล้าไปทานที่ร้านอยากทานที่บ้านเพื่อความสบายใจเราก็ส่งให้แต่ส่งในพื้นที่นะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะก็เป็นการเนี่ยป้องกันสถานการณ์โควิด
ค่ะ ใช
ที่กำลังระบาดอ่ยู่ในขณะนี้นั่นเองนะครับสนใจไปได้ฮะควายนาคาเฟ่หนึ่งบางปูแอดอุทัยธานีครับโทรไปก่อนก็ได้ศูนย์ แปด เก้า สอง สาม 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 หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งฮะ
เออ แค่ไปเล่นกับน้องควายก็คุ้มแล้วอะ เอาจริง
ฮะ
ๆ สวยแต่ละตัว อะ
ครับ
ไปกันได้นะคะ